สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง มื้อนี้ก็อยู่บ้านหลังสีเขียวป้าลุงเอ้ย มืดมาอีกแล้วป้าลุง ตอนเช้าๆ ป้าลุงเอ้ย น้องมอสก็เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่บ้านหลังสีเขียว เพราะว่าสิมาอยู่พี้แหละ เบิ่งงัวเบิ่งควายซอยเขยหล่าป้าลุงเอ้ย เขยหล่าเพิ่นก็ยาก น้องมอสก็เลยมาอยู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้ ตอนนี้กำลังลงมาผูกงัวป้าลุงเอ้ย ผูกควายพร้อม ผูกไว้ ย่านไล่บ่ไหวมันหลาย ย่านมากินข้าวป้าลุง ปลาปล่อยแต่ตัวน้อย ตัวใหญ่ผูกไว้ป้าลุง <coughs> ขึ้นไส บ่ได้ขึ้นเบิ่งก่อน เห็นเจ๊ดำป้าลุงเอ้ย ป้านคันนาว่าซั่น เจ้าก็ป้านคู่ปีบ่อา บ่ เจ้าก็ป้านคู่ปีบ่ ป้านบ่ เออ ตัวนี้ลืมผูก เจ๊ดำป้านคันนา ป้านคันป้าลุงเอ้ย คันฮั่วบ่ เอาผู้ใดสะอาดน่ะนะ อ๋อ
สบายดีพี่น้อง
เจ๊ดำป้านคันนาป้าลุง อัดคันนาฮั่ว มันฮั่ว หรือมันขาด
มันขาดพี่น้อง
อ๋อ ป้า ตัวผักขะแยงมีแต่เบี้ยงามๆ มีแต่เบี้ยใหญ่ๆ เบิ่งเนี่ยป้าลุง โอ้ เป็นเงาเป็นเงาอยู่ เบี้ยใหญ่อีหลี เล่าเอาดินไปใส่นะ เออ ป้านคันฮั่วป้าลุง เขียวไปเลยทางพี้นะ น้องมอสก็หากะสิได้มาป้าลุงเอ้ย ดำ เพราะว่ามื้อวานนี่นะ ดำซ้ำตะกร้าเด้ป้าลุง ซ้ำตะกร้าแล้ว แล้วก็เลยมาเลยป้าลุงเอ้ย แล้วมานอนพี้ ตัวเขาเขียวอีหลี ทางพี้บ่ได้เฮ็ดป้าลุงเอ้ย เฮ็ดบ่หลายปีนี้เขาเอา ทางผู้ป้านคันฮั่วป้าลุง เผาควาย ยันควายกินข้าว ฝนตกคันก็ฮั่วหลายป้าลุง หากนาน้องมอสน่ะบ่ได้ฮั่วปานใดเด้ บ่ได้ค่อยขาด มีแต่โตขุดมันลงมาน้ำมันไหลแล้วมันขาดป้าลุงเอ้ย หากฝนตกบ่ได้ค่อยขาด บ่ได้ค่อยฮั่ว ฮะ
เปลี่ยนกันบ่กับนา
ฮะ เปลี่ยนก็เปลี่ยน นาข่อยบ่มีแหม
ไปถามพ่อมึงเด้อ
ถามว่า
เปลี่ยนบ่นาเจ้า เอานาเฮากับนาอาภา
อ๋อ เฮาบ่มีนา <laughs> มีแต่นายอีพ่อเฮ้ยนายอีแม่
แล้วชวนเปลี่ยนว่าสิ
อ๋อแล้วส่วนเปลี่ยนบ่มันบ่ได้ค่อยขาดนาเอ้ย หักคันก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้แหม มันบ่ค่อยขาด
โอ้ยอัดตัวมันหัวอยู่โดเท่านี้นะ
อะต้มหัว อ๋อ ปีนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ
ปีนี้บ่ได้เห็นพระช่องบอนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไปซ่องบ่อน
สบายนะบ่ได้เห็นหน้า
สบายว่าซั่น <laughs> บ่สบายอะ บ่สบาย <laughs> บ่สบายก็ยังได้ป้านคันคือเก่าบ่ลุงเอ้ย
สบายแล้ว อ้าวก็ธรรมดาเนาะก็อัดไว้
ก็ยังได้ถมอยู่ ฮะ
อัดไว้นี่แหละเฮ้ย
อ๋อ <laughs> บ่สบายคือเก่าเวลาฝนตก
ใกล้กลัวป้ามันขานเป็นทะเลแต่ว่า
อ๋อ
เขาเสือโอ้ยหน้าบ่ได้เห็นจะเป็นขี้ข้านบ่ป้านบ่ดิ
<laughs> ทางบ่เคยลาเพิ่นก็เฮ็ดคือกันบ่ลุงเอ้ย ถมตัวคันมันหัวคันมันขาด
ที่นั่นก็จะว่าแล้วหน้าบ่อัน บ่เห็นกับป้ามันขาละตื้อละตื่นก็เสือ
หือ เจ้าสิไปไสต่อบัดนี้
เราป้านี่แหละก็จะขึ้นเมืองงัวแล้วบ้านี้
อ๋อ มาเลี้ยงคือกันนี่
มาเลี้ยงคือกันนี่แหละ
ใครแต่บ่ได้เฮ็ดทุ่งนี่มันมีหม้องปล่อยเนาะ โอ้ควายก็กินผักกะแยงพุ่นลุงเอ้ยเนาะน้องมอสก็สิเคยรู้เคยเห็น
เก็บมันก็หมอด้วยพักกันแย่งไปทางค้าปักโจง
ตัวใด
พักกันแย่งนี่นะ
เก็บเอาบ่เจ้าสิเอาเฮ็ดหยัง
เอาไปนั่งค้าตลาดปักช่องเลยเนาะ
ใส่ต้มปลาข่อบ่ลุงเอ้ยโอ้ยหอมๆมีแต่เบี้ยใหญ่ๆเก็บเอาก็ว่าแล้วก็ เอาอยู่สิเก็บขึ้นมาให้นี่
เอาไปใส่ยัง
ตำผักตำมะขามน้อย
เอาตีนงัวมากินมะขาม
เออ บัดเฮาขึ้นเดี๋ยวเฮาเก็บไปให้ก็ได้ บ่ทำเล็บมันยังก็ แปลงเอ้ามันขาดมานั่นน่ะ ทางป่ากับ ทางป่ากับ เสาเอื้อยพุ่นลุงเอ้ย
ทำไรนะ
มาแล้วไปสีข้าวให้ แม่นเมื่อสีข้าวประมาณหนองสอบหนึ่งนี่แหละ ตกเคยลาสุกดินพุ่นลุง สุกดินไปคันหัว มื้อเช้าเมื่อวานนี่เขาเจ้าว่าได้ยินไผก็บ่าวคำแหลว่าน้ำขึ้นมาจะล้นหยังก็ ล้นห้วยพุ่นลุงเอ้ย บ่าวคำแหลเว้าครัวก็เขาเจ้าก็ขาดหลายบ้านอยู่พุ่นลุง ครัวขาดน้ำแห้ง หักเสียดายมันบ่ออกแก่งพุ่นลุงเอ้ยปีนี้ปีกายนี่ออกน้ำออกแก่งพาเก็บจิหล่อพุ่นลุง ปีนี้บ่ได้เก็บ มืดมานึกว่าฝนสิตกบ่แห้งแล้วมื้อแลง นึกว่าสิได้จับจิหล่อพุ่นลุงเอ้ย แล้วฝนบ่ตกซ้ำ น้องดำบ่ลุงแม่นบ่หั่นน่ะ ตัวน้องดำ น้องดำไปจักนะ ขี่รถบ่ลุง รถซาเล้ง อย่าคือน้องดำเสื้อสีแดงแม่นคักแหละน้องดำ น้องดำเพิ่นใส่รถซาเล้งมา นี่นะ แม่นบ่ เขาว่าแม่นแหละนะน้องดำบ่ลุงให้เพิ่นมาเลย จักเพิ่นสิไปไส มื้อไปเบิ่งหมอลำเรื่องเห็นเพิ่นอยู่บุญพู้น อยู่หม่องหมอลำเรื่องพู้น
ลงไปไหน
ฮะ บ้านนั่นเด้เขาว่าหมอลำเรื่องบ้านนั่นน่ะ
น้องสมบูรณ์
บ่บ้านเมื่อกี้เด้อา เออศิวิไลนั่นแหละ เห็นเพิ่นอยู่พุ่นแหละ
เจ้าว่าอยู่โนนสมบูรณ์กะ มาจากมือได้นี่คือมือ
ลงไฮโลเบิดเลย
ว่าก็จะฉลองสิเปิดฮะ
อันนั้นใด
มันโนนสมบูรณ์น่ะ
บ้านโนนสมบูรณ์ ฉลองสิเปิดฮ้าน อ๋อ
แต่ว่าอู
เปิดฮ้านน่ะเขาเอาหมอลำเรื่องมาบ่ ขนาดเปิดฮ้านยังหมอลำเรื่องมาแล้วปะลุงเอ้ย บ่แม่นขึ้นเฮือนนี่ต่อไปนี่สิบ่เอาหมอลำมาหยังมาพู้นบ่
จะมางานดองก็จะลำเรื่องได้นี่
งานดองก็หมอลำเรื่องอีก โถ่ปะลุงเอ้ย คือมื้อนี้ พอปีนี้พอเขาฮิตไว้หมอลำเรื่องหลาย เพราะคนก็เบิ่งหมอลำเรื่องหลาย
หมอลำเรื่องก็จะบ่ได้ออกหลายปีเด้
แม่น ปีนี้มีแต่รถแห่กับหมอลำเรื่องปะลุงเอ้ย ส่วนพวกวงพวกหยังน่ะบ่ค่อยมีปีนี้ มีก็มีแต่บุญใหญ่ๆ บุญใหญ่ๆก็บ่ค่อยมีซ้ำนะ ส่วนหลายมีแต่หมอลำเรื่องปะลุงเอ้ย แต่ละบุญก็ได้ บุญใดสิใหญ่ก็หมอลำเรื่องลงมาลง เคยลาถมตัวมันขาดตัวมันหัวปะลุงเอ้ย แถม เฮานี่เราผู้ใดเบาใจบ่นั่นน่ะ เออ เอ้า เออ เอาเหล้าบ่ได้เฮ็ดบ่สะทงนี่อะ ทงนี่ เออ เออ งัวน้อย ควายน้อย ฮอดนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแหน่เด้อปะลุง แล้วพ้อคลิปหน้าปะลุง สบายดี ครึ้มมาอีกแล้วปะลุงเอ้ย